สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องศิลปะสมัยทวารวดี อาณาจักรทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เป็นของชนชาติมอญ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี อำเภออู่ทอง และกินพื้นที่ไปจนถึงภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แถบจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดปราจีนบุรี และขึ้นไปถึงทางเหนือจังหวัดลำพูน จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงในภาคใต้เช่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี เจดีย์วัดกู่กุด จังหวัดลำพูน ธรรมจักรและกวางหมอบพบที่พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม ศิลปะทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ พระพุทธรูปศิลปะทวารวดีมีมากมาย ลักษณะเด่นคือ ขมวดพระเกศาใหญ่ พระโขนงเป็นสันนูนต่อกันคล้ายรูปปีกกา พระนาสิกแบน จีวรบาง แนบจนเห็นท่อนพระโอ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจุฬาคมมิตา
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนุชนาถ เข็มพันธ์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงระดาไหมทอง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกษาศรีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอิทธิรัตน์ รุ่งเรืองครับ